ยังไม่มีเหตุให้เป็นอื่นนะคะนอกจากจะจับมือกันเป็นพรรคฝ่ายค้านสำหรับประชาธิปัตย์กับก้าวไกลและแสดงเจตจำนงจะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนปิดสมัยประชุมนี้ก็คือกลางเดือนเมษายนค่ะแต่ปัจจัยและเงื่อนไขที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอาจไม่ใช่แค่เวทีซักฟอกที่ว่านี้แม้รัฐบาลจะมั่นใจค่ะว่าตอบได้ทุกข้อซักถามโดยเฉพาะเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตและสิทธิผู้ต้องขังที่ชื่อทักษิณชินวัตรค่ะ จะคอการเมืองหรือจะคนในการเมืองหรือแม้แต่บุคคลในรัฐบาลก็เชื่อกันค่ะว่าก่อนเดือนพฤษภาคมนี้การเมืองจะถึงจุดเปลี่ยนด้วยหลายปัจจัยและหลายเงื่อนไขที่ผสมเจือปนกันมาซึ่งอาจหมายถึงการประเมินผลงานรัฐบาลในช่วง 6 เดือนหรืออาจหมายถึงพรรคในกลุ่มอนุรักษ์นิยมเคลื่อนไหวทวงคืนอำนาจหรืออาจจะหมายรวมไปถึงการพักโทษด้วยเหตุพิเศษของนายทักษิณชินวัตรด้วยก็ได้ค่ะแต่ทั้งหมดนี้บอกแล้วค่ะว่าไม่ใช่ผลลัพธ์ของการเกิดจากเวทีซักฟอกโดยสสหรือว่าเวทีซักถามโดยสวเพราะว่ารองนายกภูมิธรรมเวชยชัยมั่นใจค่ะว่าการชี้แจงนั้นจะชี้แจงได้ทุกประเด็นไม่มีประเด็นอะไรที่ต้องห่วงจะห่วงก็แค่ว่าจะไม่มีประเด็นให้ถามนั่นแหละค่ะ
เพราะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่คุณทักษิณเนี่ยได้รับประโยชน์เนี่ยได้จากการที่กฎหมายออกสมัยคุณประยุทธ์ นะครับ คุณประยุทธ์ก็ผลักดันตามที่โลกเขาก็ต้องการนะครับ เพราะนั้น ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องกังวลเลยคุณทักษิณก็เข้ามาในเมื่อก่อนนี้เรียกร้องให้เขาเข้ามาสู้กระบวนการยุติธรรมเขาก็เข้ามาแล้ว เพราะนั้นตรงนี้ก็อยู่ตามกระบวนการนะครับ ผมคิดว่าก็ไม่กังวลอะไรนะครับ ก็เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมาย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยผมพูดหลายครั้งแล้ว ดิจิตอลวอลเล็ตเป็นเพียงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เถียงกันว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤต ความจริงคนที่สะท้อนเยอะหน่อยที่สุดเป็นแรงที่สุดก็คือปัญญาชนนะครับ ที่เป็นผู้ บริหารระดับสูงในเรื่องการเงินการคลังนะครับ ก็ต้อง อยากให้รู้ว่าดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเขาเอามาเพื่อจะแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ
เวทีซักถามที่ว่าหรือหมายถึงญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตรา 153 ของรัฐธรรมนูญปี 2560 วันนี้สวที่ร่วมลงชื่อทะลุเป้าไปแล้วค่ะเกือบ100 คนจะยื่นญัตติต่อประธานวุฒิสภาเพื่อเปิดเวทีซักถามและให้ครม.แถลงข้อเท็จจริงหรือชี้แจงปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินค่ะส่วนญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตามมาตรา 151 ของรัฐธรรมนูญปี 2560 เพื่อเปิดเวทีซักฟอกรัฐบาลและลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลหรือทั้งคณะซึ่งพรรคประชาธิปัตย์และพรรคก้าวไกลประชุมแสดงเจตจำนงนี้ร่วมกับพรรคฝ่ายค้านอีก 4 พรรคไปแล้วค่ะสำหรับประเด็นที่ถูกสะท้อนถึงการอภิปรายมีทั้งปัญหาเศรษฐกิจปัญหาที่กระทบกระบวนการยุติธรรมปัญหาด้านพลังงานปัญหาการศึกษาและสังคมปัญหาต่างประเทศและการท่องเที่ยวรวมถึงปัญหาการปฏิรูปประเทศและการแก้รัฐธรรมนูญและที่ตั้งธงไว้คือดิจิทัลวอลเล็ตและสิทธิผู้ต้องขังที่ชื่อทักษิณชินวัตรค่ะ
เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารอยู่แล้วครับถ้าเกิดทางฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตรวจสอบต้องการ ความกระจ่างเรื่องอะไรก็ต้องไปชี้แจงครับเป็นไปตามกลไกของรัฐธรรมนูญอยู่แล้วครับ มันเป็นหน้าที่ครับมันไม่เกี่ยวกับจำนวนเดือนหรือจำนวนวันหรอกครับเป็นหน้าที่ครับนะครับ พร้อมยินดีครับขอบคุณมากครับ
และต้องบอกว่าก่อนจะเห็นภาพในการซักฟอกหรือว่าซักถามในเวทีที่ว่านี้จะว่าไปแล้วการเปิดอภิปรายร่างกฎหมายงบประมาณปี 2567 เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็พอได้เห็นภาพกันไปบ้างแล้วโดยเฉพาะสสของพรรคประชาธิปัตย์และสสพรรคก้าวไกลแม้จะมีความใหม่ของบทบาทสสใหม่อยู่บ้างแต่ก็ถือว่าราบรื่นเข้มข้นและทำการบ้านมาเป็นอย่างดีระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าอีก2เดือนหรือว่าประมาณเดือนเศษๆข้างหน้าก็อาจจะเข้มข้นมากขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะ